แล้วมีคนไปรอของเรามีคนไปรอสถานทูตไม่รู้ มี
เพราะว่า
มีคนไปรออยู่ใช่ไหมก็เกรงใจคนที่ไปรอ
แต่เข้าไม่ได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเรา
การเข้าไปนะพี่ครับเราขึ้นอะไรอยู่
ครับ
การครับหลังจากนี้เนี่ยการช่วยเหลือนี่จะยังไงต่อเพราะว่า ข้อกฎหมายในหลังนี้ก็ติดเรื่องของเขาด้วยเป็นเหตุเกิดในประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ครับ ครับก็สำหรับผมนะมันมีโอกาสถึงมันจะน้อยมันก็ถือว่ามันมีโอกาสมันมีโอกาส ที่เป็นไปได้ นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเสร็จจากที่โหนกระแสก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สถานทูตนะครับเมียนมาในประเทศไทยซึ่งเมื่อกี้ประสานทางสถานทูตไปแล้วเขาก็ยินดีให้ความช่วยเหลือแต่ก็คือตัวผมเนี่ยน่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับแต่ก็เดี๋ยวมีทีมงานรอรับที่นู่นเดี๋ยวรถก็จะรอรับกลับนะเดี๋ยววันเนี้ย ทางสถานทูตเขารับเรื่องก็จะขอให้เขาช่วยเหลือเรื่องเร่งคดีฝั่งโน้นเพื่อออกหมายจับแล้วส่งเรื่องมาที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทุกคนยินดีให้ความช่วยเหลือผมยืนยันตรงนี้ นะไม่ว่าจะเป็นทางตมเอ่ยนะของกระทรวงการต่างประเทศเอ่ยนะครับของอ่าทุกทุกส่วนที่เกี่ยวข้องอ่ะยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับก็ เรื่องคดีอันนี้ผมคือถือว่าโอเคก็จะไปเวนี้นะครับส่วนเรื่องของการรักษาเมื่อกี้คุยกับทางคุณหมอเนี่ยใช้เงินเนี่ยมีเกินสองล้าน นะผมก็ชั่งใจตอนนี้ เมื่อกี้เดินลงไปด้านล่างก็คุยกับทางท่าน รองอธิบดีนะครับกรมเด็กนะก็คุยกันหาแนวทางในการช่วยเหลือก็คือตอนนี้เดี๋ยวทางพมนะครับทีมของทางท่านผู้ว่ากาญจนบุรีเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมานั่งประชุมกันในเรื่องของ การดูแลบัญชีให้ผมก็จะเปิดบริจาค นะครับนะเพื่อเอาเงินเนี่ยไปเป็นเงินกองกลางนะครับในการรักษาน้องเบื้องต้นตอนนี้ก็มีทางโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะมารักษาให้ฟรีบางส่วนอย่างเช่นตามข้อพับเอยคอเอยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาก็ตัดในส่วนของค่าใช้จ่าย ไปได้เยอะเลยนะก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซด้วยนะครับและที่เหลือไม่ว่าจะเป็น เลนตาอะไรต่างๆที่หลุดออกไปเนี่ยก็ ก็เดี๋ยวเราเอาเงินส่วนนี้รักษานะครับ
แล้วในส่วนของเมื่อเช้าที่กระทรวงการต่างประเทศครับได้มีการประสานไปแล้ว อัปเดตให้หน่อยครับว่ายังไงครับ
ครับก็ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็เอาตรงๆในส่วนของ ตัวเขาเนี่ยก็เป็นในมุมของเป็นผู้ประสานมากกว่านะครับว่าถ้าสมมุติทางนู้นเนี่ยสถานทูตเขาส่งเรื่องมาที่กระทรวงต่างประเทศให้ช่วยเหลืออะไรเขาก็ยินดีให้ความช่วยเหลือแต่แกนหลักที่จะต้องเดินวันนี้ก็คือทางสถานทูตนั่นเองนะถ้าสถานทูตเดินจี้เรื่องฝั่งนู้น ส่งหมายจับมาตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ทำงานง่ายขึ้นนะครับ นะผมผมตอนนี้ระหว่างที่หมายจับยังไม่มาผมก็ไปเห็นแผลอื่นรู้เรื่องอื่นๆของอ่าคนสาดน้ำกรด เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะประสานจิ้มแผลนั้นไปก่อนเลยนะครับถ้าถูกจับกุมได้เอาไว้ที่ตมก็เดี๋ยวรอหมายจับจากฝั่งนู้นมาเพิ่มอีกทีนึง
เขาบอกว่าตอนนี้ข้อมูลผู้ที่ก่อเหตุอยู่ที่ไทยเนี่ยตอนนี้เรามีหมดแล้ว
มีหมดแล้วครับ
เราพร้อม อยากจับ
ถ้าหมายจับมานี่ผมเอาทันทีเลยแต่ วันนี้ไม่ต้องรอหมายจับเดี๋ยวเอาเรื่องอื่นก่อน
เราเรื่องอื่นก่อน
เดี๋ยวเอาเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวผมเอาเรื่องอื่นก่อนครับตอนนี้
เรามีโอกาสเห็นหน้า
อ๋อ ผมเนี่ยตอนนี้มี <laughs> ถ้าอยากทุกคนอยากเห็นหน้าผมมีรูปอยู่แล้วแต่ถ้าจะเห็นหน้าตัวเป็นๆเนี่ยผมบอกก็ว่ามีโอกาส มีโอกาสเพราะตอนนี้ ผมเชื่อว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยนะ ไม่พ้นเงื้อมือพวกเราแน่นอนนะผมทำปิดเคสใหญ่ๆมาหลายเคสแล้วนะ
ที่การเปิดคลิปให้ดูเรื่องของสามีเนี่ยไปกินเหล้าไปเต้นอะไรอยู่ไปจิตใจเขาดูคิดอะไรอยู่พี่
โอ้โหผมบอกให้จิตใจแม่งชั่วมากนะผมเนี่ย ผมไม่คิดเลยนะว่าผมจะเห็นภาพที่มันอุบาทอย่างนี้เมียนั่งหน้าเหลวหูขาดลูกตาบอดสองข้างเดินไม่ได้แม้แต่คานยังคานไม่ได้แต่พ่อ ยืนกินเหล้าปาร์ตี้ร้องเพลงเขาขอความช่วยเหลือขอแค่ห้องที่อยู่ที่หลับที่นอนยังไม่ให้เขาอ่ะ โหนี่คุณอย่าว่าความเป็นพ่อเลยความเป็นมนุษย์คุณก็ยังไม่มี นะไปหาเมียใหม่ ได้เมียใหม่เป็นนางงาม ก็อย่าลืมต้องฝากน้องที่เป็นนางงามด้วย ว่าก็ไม่ใช่ว่าเขา จะรักคุณที่จิตใจนะผมว่าเขาอาจจะมองคุณที่หน้าตาหากวันใดวันหนึ่งคุณหน้าเละเสียโฉมเหมือนเกตี เขาก็คงทิ้งท่านไม่ต่างกันเขาก็คงทิ้งท่านไปมีผัวใหม่เหมือนกัน นะเพราะวันนี้เรื่องของน้องเกตีเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วแล้วก็ไม่ใช่ว่าท่านจะอยู่อย่างปลอดภัยนะเวลาเนี้ย ไอเมียอีกคนนึงอาจจะตามหาท่านเพื่อจะตามสาดน้ำกรดอยู่ก็เป็นได้
การการช่วยเล่านาทีที่การเกตีนะที่เพียงเงินสามสิบบาท
โอ้แม่งผมผมหดหู่มากเลย
ผมฟังแล้วผมก็รู้สึก
ผมผมมันจะมีคำพูดหนึ่งนะที่ผมพูดบ่อยมากว่าเฮ้ยกดติดตามผมไว้นะเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่ คำนั้นนะแม่ง ทำให้ผมคิดถึงน้องเลยวันที่น้องขอเงินจากแฟนแฟนไม่ให้ แล้วทอดทิ้งเขาเขานึกถึงผมเพราะเขาเป็น เอฟ ซี ผมติดตามผม โทรเขาแค่อยากจะลองเล่าให้ผมฟังนะไม่คิดว่าผมจะช่วยจริงๆผมติดต่อเขาไปเขาร้องไห้โฮเลยนะ ไม่มีที่ไปไม่คิดว่าแบบในเวลาสุดท้ายที่เขาจะไม่มีหนทางแล้วอ่ะผมจะช่วยผมแบบ โหแบบ เอาจริงนะ มันเสียใจก็เสียใจแต่มันก็ดีใจที่เขาทักมาแต่เมื่อวานภาพแรกที่ได้เห็นน้องเห็นแม่คือจะเป็นลม โอ้ยผมไม่เคยเจอเด็กคนไหนที่ถูกกระทำแบบ ขนาดนี้เลยอ่ะเคสที่ผมเคยเจอแล้วโหดก็คือที่ผมช่วยเขาถูกตัดปากไปเอาเงินบริจาคแต่อันนี้คือถูกเอาน้ำกรดราดตั้งแต่หัวยันขา น้องทรมานมากไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่ต่อแบบ ยังไงเลยอ่ะก็เนี่ยพยายามจะหาทางช่วยเขาอยู่ได้แบบ กลับมาเป็นปกติที่สุดอ่ะ
การตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเกตียังอาศัยอยู่ที่ไหนที่การดูแลตลอด
เกติค่าใช้จ่ายผมดูแลให้ทั้งหมดเลยตอนนี้จะกินอยู่ที่หลับที่นอนผมดูแลให้หมดนะแล้วผมก็ต้องฝากไอ้บอกผัวด้วยนะไม่ใช่ว่าผมไปเปิดบริจาคแล้วคุณจะกลับมาแล้วคุณหวังจะได้เงินนะ ผม สักทีนึงนะถ้ากลับมานะแต่ เงินตรงนี้ท่านไม่สามารถใช้ได้นะเพราะเงินตรงนี้จะใช้เพื่อการรักษาแม่และน้องเท่านั้นนะจะมีหน่วยงานที่คอยดูแลไม่ใช่บอกเปิดบริจาคแหมคิดถึงเอาขึ้นมาทันที นะ
ตอนนี้ เอฟ ซี หลายๆคนให้กำลังให้ให้กำลังใจที่
ครับ
ที่ช่วยเกียรติกับน้อง
ครับ
ที่การช่วยยืนยันกับทาง เอฟ ซี คุณผู้ชมนะว่าจะช่วยให้ถึงที่สุดเต็มที่เลย
ครับ โอ้ กันจอมพลังนะครับช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่อยู่แล้วผมประสานหาผู้ใหญ่เยอะมากหลายคน ประสานหาเพื่อนเยอะมากเพื่อที่จะช่วยคนคนหนึ่ง น้องมีเงินแค่สามสิบบาทไม่มีใครที่จะช่วยเหลือน้องไม่เป็นไรวันนี้น้องมาถึงมือพวกเราผม confirm กับทุกคนว่าผมช่วยเต็มที่จะพยายามให้น้อง กลับมาใช้ชีวิต เป็นปกติให้ได้มากที่สุด เรื่องเงินไม่ต้องพูดกันนะผมมีเพื่อนที่ดีคอย support แล้ว นะเดี๋ยวก็ต้องมีกำลังจาก เอฟ ซี ผมเข้ามาช่วยเสริมอีกผมเชื่อว่าผ่านเรื่องนี้ไปได้
แล้วหลังจากนี้ครับมีการเปิดบริจาคที่จะโพสต์ใน Facebook ตัวเองไหม
เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงเปิดบริจาคในเพจกันจอมพลังช่วยสู้นะครับนะตอนนี้ในเรื่องของบัญชีกำลังให้ไปทำเรื่องของบัญชีแล้วได้เลขมาผมจะประกาศเลยก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าที่ร่วมเป็นพลังสู้ไปกับผมขอบคุณที่ช่วยน้องครับ
หลังจากนี้จะเดินหน้ายังไงต่อพี่หลังจากวันนี้ไปแล้ว
อ่ะในส่วนของพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะตอนนี้นะไปสถานทูตพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซพาน้องเข้าไปพบคุณหมอรักษาแล้วเมื่อกี้ผมนัดในส่วนของการประชุมไว้ที่กาญจนบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมของท่านผู้ว่าทีมของอ่าพม ก็จะเอาในส่วนเงินบริจาคเนี่ยให้ทางทางเจ้าหน้าที่ดูแลหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ follow กันแล้วว่าหลังจากน้องเข้ารักษาผ่าตัดเอ่ยต่างๆนานาเนี่ยน้องเขาเนี่ยมี feedback อย่างไรดีขึ้นไหมเดี๋ยวเราก็จะตามอาการส่วนนี้แล้วถ้าหมายจับออก เดี๋ยวผมจะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับด้วยตัวเอง นะ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ กดปูพี่แม่งสุดยอด
นี่เป็นเคสหนักที่สุดเท่าที่เคยรับมาเลยไหม
มันมันมีหนักกว่านี้ฆ่าเด็กห้าคนอ่ะเราเคยเจอที่ฆ่าเด็กห้าคนอันนั้นหนักกว่านี้แต่อันเนี้ยคือ
อ๋อใช่ใช่
มันก็ถือว่าเป็นเคสหนักต้นๆนะกดปูมัน คือตอนเนี้ยมันมีวิธีหนึ่งก็คือเดี๋ยวนี้ใช้น้ำกรดกันมากขึ้นเชื่อป่ะตอนนี้พี่มีเคสน้ำกรดสิบสามเคสอยู่ในมือ เชื่อมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
ง่ายขนาดนั้นเลย
เออคือ ผมบอกให้เลยนะวิธีการทำแบบนี้มันคือวิธีที่เลวทรามแต่ไม่ใช่ว่าท่านทำแล้วจะรอด ยิ่งท่านโหดเหี้ยมนะเวรกรรมก็ต้องตามล่าท่านให้ได้เพื่อไม่ให้ใครเป็นเยี่ยงอย่างเคสเนี้ยผมก็จะต้องเอาให้ได้เพื่อไม่ให้ใครเป็นเยี่ยงอย่าง
การครับ เราไปว่า
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่หน้าอาคารมาลีนนท์ที่ไทยทีวีสีช่องสามครับท่านผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ทนายไพศาลช่วยด้วย เรากลับมาพบกันอีกครั้งที่อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ณขณะนี้ครับคุณกันจอมพลังครับ เจ้าของเพจ กันจอมพลังช่วยสู้ก็กำลังจะเดินทาง เพื่อไปช่วยเหลือ เกตีครับเป็น หญิงชาวเมียนมาซึ่งถูกภรรยาเก่าของสามี เห็นว่าก็เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันนะครับบุกเอาน้ำกรดมาราดสาดที่หัวยันขา ทำให้ลูกน้อย ต้องสูญเสียดวงตา ในขณะที่ผู้เป็นแม่ก็โอ้โหเห็นสภาพจากภาพข่าวแล้วก็บอกว่าร่างกายบางส่วนเหลวไปเลยนะครับคุณกันใช้คำนี้ นั่นคือความช่วยเหลือที่ที่คุณกันจอมพลังนะครับได้มารายการโหนกระแสพร้อมกับทางด้านผู้เสียหายก็คือน้องเกตี หญิง ชาวเมียนมา ก็ถูก ภรรยาเก่าของสามีนะครับซึ่งก็เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันบุกเอาน้ำกรดมาราด ราดทั้ง ตัวแม่แล้วก็ตัวลูกไปด้วยนะครับทุกผู้ชมครับและที่คุณกันบอกว่ารับไม่ได้จริงๆก็คือ หลังเกิดเหตุ ภรรยาลูกก็บาดเจ็บก็แทนที่สามีจะมาช่วยดูแลยังไปปาร์ตี้ดื่ม สุราอย่างมีความสุข เป็นเคสที่สลดหดหู่ นางเกตีไม่มีเงินใช้เหลือเพียงสามสิบบาทขอตังผัวก็ไม่ให้ครับท่านผู้ชม ก็เลยต้องร้องมาที่เพจกันช่วยสู้ขอให้ช่วยเหลือด้วยครับ เพราะเธอต้องสูญเสียค่ารักษาไปเกือบ ห้าแสน บาท แล้วที่ผ่านมาคุณกันบอกว่าโอ้โหก็ไม่มีเงินแล้วครับท่านผู้ชม ประเมินความเสียหายที่ต้องรักษาประมาณห้าล้านบาทนะครับ ก็เดี๋ยวทางโรงพยาบาลที่เขารับเคสนี้ไว้ช่วยเหลือเขาก็จะช่วยให้ถึงที่สุด นะครับ อันไหนลดได้ก็ลดให้ครับช่วยให้ค่าพยาบาล ในการรักษาให้น้อยที่สุดครับ แล้วก็ให้หายไวที่สุด ซึ่งในขณะนี้คุณกันจอมพลังก็เดินทางออกจากบริเวณด้านหน้าของไทยทีวีสีช่องสาม ก็เห็นว่าจะเดินทาง ไปดำเนินเรื่องต่อนะครับเพื่อช่วยเหลือทางด้านผู้เสียหาย นี่คือผู้สื่อข่าวจากท็อปนิวส์นะครับแล้วก็อีซี่ยุคนของคุณยุคนชนข่าว ก็มารอเกาะติดก็ได้ข่าวไปอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ วันนี้เมื่อช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมากันจอมพลังพาเกตีผู้เสียหายมีทนายแก้วแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับออกรายการโหนกระแสพูดถึงเคสที่น่าเห็นใจมากๆก็คือหญิงชาวเมียนมาพร้อมลูกน้อยถูกภรรยาเก่าของสามีบุกเข้ามาเอาน้ำกรดมาสาดราด คุณกันบอกว่านี่แม้จะเป็น ในส่วนของคนเมียนมาแต่มาก่อเหตุในบ้านเราแล้วก็ค่อนข้างสลดหดหู่เพราะคนเมียนมาไม่รู้จะพึ่งใครในประเทศไทย ก็เห็นคุณกันจอมพลังที่ช่วยสู้มาหลายเคสแล้วนะครับ เธอบอกว่าเธอมีตังค์ติดตัวเหลือแค่สามสิบบาท ก็เลยเป็นที่มาที่คุณกันคุณกันจอมพลังนะครับบุกไป ยังจังหวัดแห่งหนึ่งเพื่อช่วยเหลือเคสนี้กระทั่งเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับก็พาผู้เสียหายไปร้องต่อกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อติดต่อในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาค่ารักษาพยาบาล และขอให้ติดตามในส่วนของตัวผู้ก่อเหตุหวั่นว่าจะหลบหนีออกไปจากประเทศไทยไปหลบอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ก็จึงเป็นที่มาที่คุณกันจอมพลังพาผู้เสียหายเดินทางไปที่กระทรวงการต่างประเทศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และก็ช่วง เที่ยงเที่ยงก็มาที่ไทยทีวีสีช่องสามนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นภรรยาเก่าของสามี ของผู้เสียหายก็ตอนนี้คุณกันบอกว่าทราบตัวแล้ว มีหน้ามีรูปหมดแต่ว่าอยากจะเจอตัวเป็นๆเหมือนกันนะครับ รวมถึงตัวสามีของผู้เสียหายด้วยอยากจะคุยด้วยสักหน่อยว่าจิตใจทำด้วยอะไรทั้งคนราดคนสาดน้ำกรด แล้วก็ตัวสามีที่ไม่เหลียวแลดูแลยังปล่อยให้เมียลูกทนทุกข์ทรมานจากอาการบาดเจ็บ แล้วก็ไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนอย่างมีความสุขเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณกันให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ครับว่านี่คือความสลดหดหู่ ก็เดี๋ยวรอทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับติดตามเอาผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ ในส่วนของการติดตามผู้ร้ายหากออกนอกประเทศคุณกันวันนี้ก็ประสานกระทรวงการต่างประเทศไปแล้ว ก็เหลือแต่เพียงการช่วยเหลือ นางเกตีพร้อมลูกน้อยนะครับ ก็ตอนนี้คุณกันนำมาอยู่ในความดูแลแล้วก็เห็นว่าเดี๋ยวจะดูแล ให้ถึงที่สุดทั้งในส่วนของการเปิดรับบริจาคเพื่อหาเงินมาช่วยดูแลเพราะค่ารักษาพยาบาลมันมากกว่า สามล้านบาทเห็นว่าห้าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ในประเทศไทย ในส่วน ล่าสุด นะครับ ก็กำลังประสาน มีการบอกว่า เดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ นะครับที่ผู้ลงมือก็น้ำกรดสาด ก็น้อง วัยแปดเดือนนะครับ มีประเด็นนะข้อกฎหมายข้ออื่นนะครับที่ไม่เกี่ยว กับ
ก็เดี๋ยวเห็นว่าหลังจากนี้ไปคุณกันจอมพลังนะครับก็จะพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
นอก ประเทศอื่นเราก็จะเอา
เพราะว่าก็สงสารลูกน้อยวัยแปดเดือนที่
ก็เดี๋ยวจะ
ต้อง เรียกว่า
ได้ตาม
พิการจากถูกน้ำกรดสาด
ไม่ได้ว่าค่าตาแล้ว
แม้ว่าเหตุดังกล่าว
นะครับ
จะเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรก็ตามนะครับแต่ว่าเคสนี้เขาขอความช่วยเหลือมา ว่าหลังจากเกิดเหตุก็ทนทุกข์ทรมานอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น ยังเอาผิดในส่วนของผู้กระทำความผิดไม่ได้ ก็จึงอยากให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือ เบื้องต้นก็ อยากจะหายอยากจะพ้นความทรมานจากที่ร่างกายต้องสาหัส เพราะน้ำกรดมีฤทธิ์กัดกร่อนทำให้ร่างกายแหลกเหลว
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้
แม้แต่ดวงตาของลูกน้อยวัยแปดเดือนก็ต้องสูญเสียไปนะครับ
อัปเดตเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากคนไทยที่ชื่อชันกันจอมพลัง ก็บอกว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพราะว่าเคสนี้ดูจะรุนแรงเป็นอย่างยิ่งแม้ไม่ใช่คนไทยก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ วันนี้ ต้องระวังนะครับน้ำกรดหาง่าย สาดกันหืมเออกระเริก คุณกันบอกว่ายังมีเคสที่น้ำกรดสาดกันเนี่ยอยู่ในมืออีก สองสาม เคสนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไปหาซื้อกันมาจากไหน
กันว่าอันนี้น่าสนใจนะ
เดี๋ยวนี้ใครมีครอบครัวมีลูกมีผัวมีเมียนะครับ เวลามี เรื่อง ที่ทำให้ ต้องเรียกว่าโอ้โห ประเภทเจ้าชู้ นะครับประเภทมีกิ๊กอย่างนี้นะครับ บางคนจับได้บางคนสืบเรื่องมาได้ ก็ใช้ชีวิตอย่าง หวาดระแวงก็มีนะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับคุณออนซินีนะครับบอกว่าฟังคุณกันแล้วก็สลดใจสงสารแม่ลูกนะครับขอบคุณคุณสมเกียรติรอสูงเนินด้วยนะครับรวมถึงคุณ พิติรัตน์ด้วยนะครับที่เข้ามารับชม นี่คือการก่อติดคดีสำคัญที่เป็นข่าวสารที่วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากคนไทยที่หลายคนรู้จักกันดีในนามกันจอมพลังนะครับก็มาช่วยเหลือหญิงสาว ชาวเมียนมาที่เรียกว่าทรมานจากเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับ
มันก็ได้จริงนะยาเลย
เอาลงไลฟ์เหรอพี่
แล้ว
สรุปให้ฟังหน่อยสิสรุปให้ฟังหน่อยเรื่องราวเป็นไง
จำไม่ได้
อย่าให้พี่เอกท็อปนิวได้ สรุปเหตุการณ์อีกทีนี้ว่าเรื่องราวมันเกิดที่ในประเทศหรือว่านอกประเทศนะ
เหตุการณ์เกิดนอกประเทศครับพี่ติ๊งหนุ่ย
วันไหนนะพี่
ประมาณวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะผมจำรายละเอียดไม่ผิดนะ
อ๋อ
คือเกตีเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่กับลูก
เออ
อาบน้ำให้ลูกอยู่จู่ๆเนี่ย เป็นอดีตสาวเอ่อภรรยาเก่าเนี่ยก็มีการหึงหวงอะไรคือแฟนของเกตีเนี่ย เขามีภรรยาเออมีเมียอยู่แล้วถ้าพูดง่ายๆอ่ะมีเมียอยู่แล้ว นะมีเมียอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เมียเขาเนี่ย
ทำไมยังไงนะ มีเขาไงต่อต่อ
เมียเขาเนี่ย ก็เหมือนไม่พอใจแหละคงหึงหวงแหละนะพอหึงหวงเสร็จเนี่ย เขาไปสืบอีท่าไหนไม่รู้ตามที่พี่กันเขาบอกนะ สืบอีท่าไหนไม่รู้ไปรู้ว่าเออเกตีเนี่ยกับลูกเนี่ยอยู่ที่บ้านพักหลังนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนของเอ่อสามีเนี่ยก็อยู่ด้วยนะแต่อยู่ ด้านบนนะครับ พอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกตีเนี่ยอาบน้ำให้ลูกอยู่ นะครับ จู่ๆมีคนเนี่ยเอาน้ำกรดมาสาดบริเวณนี้ ตรงนี้
โอ้
สาด หน่วยคิดดูนะพอสาดเสร็จปุ๊บน้ำกรดเนี่ยมันก็ไหลเนาะ
ใช่
ไหลมา เนื้ออะไรพวกเนี้ยมันก็มาติดหมดเลย
โอ้
ติดตามร่างกายเกตีด้วยความที่ว่าเกตีเนี่ยเขาก็ห่วงลูก กลัวว่าลูกจะได้รับเอ่อน้ำกรดก็เอาลูกห่างออกนี้วางไว้กับพื้นปรากฏว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่สาดอ่ะมันเห็นน้ำกรดที่เหลืออยู่อ่ะ อยู่ในขวดอ่ะ
เออ
จับสาดเด็ดเลย
โอ้โห
ทำให้น้องนั้น สภาพเนี่ย บอกว่า ตอนนี้เหมือนเหมือน ดึงอย่างเงี้ย สองสองเดือนน่ะ สองเดือนขยับไม่ได้อ่ะมันตึงเพราะว่าเพราะว่าเหมือนพลาสติกอ่ะถ้าให้บรรยายเหมือนพลาสติกเวลาเราโดนความร้อนอ่ะเนื้ออย่างนี้ใช่ไหม
มันตึงอย่างนั้นเลยเหรอ
มันก็จะติดเข้ามาอย่างเงี้ย เกตีก็ร้อนด้วยความร้องร้องด้วยความทุกข์ทรมาน ก่อนที่สามีอ่ะจะรีบวิ่งออกไปไปตามคนที่สาดแต่ไปตามอีท่าไหนไม่รู้นะตามอีท่าไหนไม่รู้ ปรากฏว่าทุกวันเนี้ย ทิ้งเกตีกับลูกไว้แล้ว
อืม
เกตีเลยพกเงินสามสิบบาท มาหาพี่กัน
จากประเทศเพื่อนนอกบ้านเนี่ยเหรอ
ใช่ คือเกตีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อชายแดน
ชายแดนอยู่กับสังขะใกล้ๆกันนี่แหละเพราะเกตีมาทำงานอยู่ที่ไทย นึกออกไหมอ่าแต่เหตุเกิดอยู่ที่เจดีย์สามองค์
โอเค
นั่นแหละก็เป็นที่มา
ขอบคุณ ขอบคุณพี่เอกมาก
แล้ว หลังจากนี้ต้องรอดูว่าไอ้ตัวผัวเนี่ยประเด็นคืออย่างเงี้ยตัวผัวเนี่ย แม่งไม่รู้สึกอุตส่าห์ไปมีเมียใหม่
เออ
กินเหล้ากินเบียร์เต้นอยู่เลยไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้พี่กันก็เลยประสานกับทางสถานทูตเมียนมาหาหลักฐานหาข้อมูลเพื่อที่จะเอาหมายจับอะ
ฮะ
จากเมียนมามาที่ไทยให้ตำรวจไทยแล้วจับกุมไปดำเนินคดี แต่ที่พีคสุดที่เราสัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ยคือการบอกว่าไม่เป็นไรเราไม่รอหมายจับแล้ว
ใช่
เรามีกฎหมายข้ออื่นที่จะนำตัวเขามาดำเนินคดีได้ ต้องรอดู
อ่าติดตามวันพรุ่งนี้ต่อนะครับขอบคุณพี่เอกท็อปนิวและพี่ยาร์ดอีซี่ยุคนมากนะครับก็ กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะขอบคุณสวัสดีครับพี่ยาร์ด โชคดีฮะนี่คือการทำงานของสื่อออนไลน์ในยุคนี้นะครับสำหรับ อีซี่ยุคนยุคนชนข่าวและท็อปนิวส์ส่วนเราทนายไพศาลช่วยด้วยก็อยู่แถวนี้แหละครับทุกผู้ชมครับไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหน ขอบคุณคุณ อัจฉริยการด้วยนะครับบอกว่าประเทศต้นสังกัดของเขาไม่สนใจจะช่วยเหลือเลยเหรอ เนาะอันนี้ก็ประสานกระทรวงการต่างประเทศไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับคุณกันจอมพลังนะครับ ก็ คุณอัจฉริยการบอกว่านี่คือเคสที่มันน่าหดหู่มากๆเลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่คุณเอกท็อปนิว ได้เล่าให้ฟังเป็นการ พูดถึงที่มาที่ไปของเคสที่เกิดขึ้น จนวันนี้นำมาสู่การช่วยเหลือของกันจอมพลังก็หวังว่าเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าตามเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษ แล้วก็ให้เห็นถึงโทษแล้วก็ความทรมานครับสำหรับใครที่คิดสั้น หรือคิดจะทำร้ายใครโดยเอาน้ำกรดจะไปสาดไปราดให้คิดถึงผลที่ตามมาด้วยนะครับนี่คือเคสของชาวเมียนมา ที่ก็น่าสนใจแล้วก็เป็นบทเรียน ให้คนที่จะกระทำแบบนี้อย่าทำเลยครับเพราะว่าคนที่ถูกราดถูกสาดมันทรมานจริงๆครับ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่ติดตาม ฝากติดตามช่องทนายไพศาลช่วยด้วย ไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวทั้ง ข้างหน้าเดี๋ยวในในอนาคตครับเดี๋ยวมีสำนักข่าว The Direct ขึ้นมาก็จะมีช่องทางให้ผู้ชมนั้นร่วมติดตามกับการเกาะติดข่าวสารและก็ไขข้อกฎหมายไปพร้อมๆกับท่านทนายไพศาลช่วยด้วยกันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณผู้สนับสนุนการไลฟ์สดของเราครับผลิตภัณฑ์ลองช็อต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารป้องกันเส้นเลือดแตกตีบตันสำหรับผู้ที่ทำงานท่ามกลางแสงแดดผู้สูงวัยที่เสี่ยงต่อภาวะ heat stroke ก็ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับสกัดจาก สารสกัดธรรมชาติแอปเปิลเขียว กระเทียมดำและขิงรวมถึงมีสารมีประโยชน์มากมายเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับได้รวมกันสร้างขึ้นมาเพื่อ ช่วยคุณผู้ชมบางท่านที่เสี่ยงต่อภาวะเส้นเลือดอุดตันแตก ตีบนะครับจะได้คลายจากตรงนี้ก็ไปดูผลิตภัณฑ์กันได้ครับที่หน้าเพจของทนายไพศาลช่วยด้วยแต่วันนี้ผมขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ